สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับสำหรับวันนี้นะครับเราจะมาพรีวิวแกะกล่องกันนะครับกับ อาร์ จี The Gundam Base Limited Unicorn Gundam Perfectibility นะครับโอเคว่าตัวนี้มันอาจจะไม่ใช่พวกอาอาจจะสู้พวก Titanium Finish หรือว่าพวก Metallic ไม่ได้นะ แต่ว่าตัวนี้ก็ถือว่าเป็นหนึ่งในตัวสุดของ อาร์ จี ของ Unicorn ของ Gundam Base ตัวเนี้ยจริงๆแล้วมันมีอ่าตั้งแต่ High Grade มีตั้งแต่ เอ็ม จี นะครับแล้วก็มี Real Grade ครับพูดง่ายๆก็คือมีทุกเกรดเลย แล้วก็เป็นตัวพิเศษที่เขาทำสำหรับตัว Gundam Base Gundam Unicorn เนี่ยไอตัวสีอ่ะมันจะไม่ได้เป็นสีฟ้าแบบนี้นะครับ โอเค เดี๋ยวเรามารีวิวแกะกล่องกัน ซึ่งก็ต้องบอกก่อนว่าผมยังไม่เคยต่อ Gundam Unicorn เลย คือตอนนี้ในคอลเลกชันผมยังไม่มียูนิคอร์นนะตัวนี้เป็นยูนิคอร์นตัวแรกของผมเลยนะครับ โอเค มาดูที่กล่องกันก่อนสำหรับกล่องนะครับ ตัวนี้เป็นกล่องขนาดเท่ากับตัวพวก กล่อง อาร์ จี กล่องใหญ่ครับ พวกซาซาบิพวก ไฮนิวพวกนิวกันดั้มอะไรอย่างเงี้ยครับ ก็จะขนาดกล่องเดียวกันเลยนะ คือกล่องไซส์ใหญ่นะครับ หน้ากล่องนะครับ ก็จะมีสัญลักษณ์ของตัว Gundam Base อยู่นะครับนี่ รอบๆก็ประมาณนี้นะ ก็จะมี action ครับต่างๆ ที่สามารถ action ได้นะ นี่ แล้วก็มีโฆษณาร้าน Gundam Base นะครับ โอเค กล่องประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวแกะกล่องดูข้างในกัน ต้องบอกว่าตัวนี้ ราคาแอบสูงเหมือนกันนะครับสำหรับ อาร์ จี นะ ซึ่ง พอเปิดกล่องมาเราก็รู้เลยว่าทำไมมันราคาสูง เพราะ ดู แผงและอื่นๆเนี่ยมันเต็มกล่องมากๆเลยนะครับ เพราะว่าแผงเนี่ยเยอะมากจริงๆ โอเค เดี๋ยวเราไปดูทีละส่วนกัน ก่อนอื่นดูแผงไซโคเฟรมนะครับ ก็จะเป็นออกสีฟ้าๆนะครับ ประมาณนี้ อืม ไซโคเฟรมมีหลายแผงอยู่นะครับ นี่แผงนี้ก็มี นี่ตรงนี้ก็ไซโคเฟรมนะครับ แสดงว่าไซโคเฟรมมีหลายหลายหลายแผง นะครับ แล้วก็สีสีตรงนี้น่าจะเป็นติดพวกโล่นะครับทำให้แผงตรงเนี้ย รู้สึกว่าสีมันจะเข้มกว่าตัวที่ติดกับตัว หุ่นนะครับ คือไซโคเฟรมมีการเล่นระดับสีแน่ๆ เพราะว่าสีมันคนละสีกันนะครับ โอเคเรามาดูกันสำหรับพลาสติกสีขาวนะครับ ในพวกเกราะต่างๆนะ ก็ยังเป็นพลาสติกสีขาวที่เป็นแบบขาวขาวขาวสะอาดนะครับ สีออกเป็นสีขาวไปเลยนะ แล้วก็ Psycho Frame ไม่ออกสี ฟ้าเข้มๆหน่อยไม่ไม่ได้เป็นฟ้าอ่อนมากนะครับ แล้วก็ส่วน ลวดลายต่างๆนะครับ ก็เป็น อ่า realistic decal นะครับ พูดง่ายๆคือสติกเกอร์เขาเขียนติดไปเลยว่าสติกเกอร์นะครับ ซึ่งในส่วนของลวดลายเนี่ยก็ยังเป็นสติกเกอร์ใสนะครับ แล้วก็มีสติกเกอร์ฟอยล์ติดนะครับ อย่างเช่นพวกเขาอะไรเงี้ยก็จะเป็นอ่า สีสะท้อนแสงนะครับสำหรับในส่วนของ decal นะครับ ก็คือเท่าที่ผมดูตอนนี้คือ decal ถ้าสมมุติเราซื้อ decal น้ำแยกออกมานะของ อาร์ จี เนี่ยมันจะมีสีเทาแดงนะครับ กับสีฟ้าเทานะครับ ซึ่งก็แล้วแต่เราเลือกนะว่าเราอยากจะได้เป็นสีแดง สีแดงมาตัด สีแดงมาตัดแบบเนี้ย แบบเนี้ยมันจะเป็นอ่า Psycho Frame เป็นสีฟ้าเนาะ แล้วก็เอาสีแดงมาตัดกับสีขาว หรือจะเอาให้เป็นสีฟ้ากลืนกันไปทั้งหมดเลยก็ได้นะ ซึ่งเท่าที่ดูแล้วผมว่ามันก็สวยทั้งสองแบบนะตอนนี้ผมก็ยังเลือกเลือกไม่ได้เลยว่าจะเอาเป็นสีฟ้าหรือว่าเอาให้เป็นสีแดงแบบสติกเกอร์ที่มันแถมมาดี ก็เดี๋ยวถ้างานเสร็จแล้วก็มาลุ้นดูกันอีกทีหนึ่งนะว่าผมจะติดสีอะไรนะครับ นี่ตัวนี้ Psycho Frame อีกสองแผงนะครับ ผมคิดว่าตรงนี้น่าจะเป็นส่วนของโล่นะครับ ตรงนี้มันชิ้นส่วนของโครงในนะครับ แต่ว่าไม่ใช่โครงโครงแบบ โครงที่เป็นคอนะครับ เป็นโครงแบบที่ติดข้างในอีกทีหนึ่ง ก็แซมด้วยสีน้ำเงินเข้มนะครับ พวกเท้านะครับ ชิ้นส่วนเท้าหรือว่ากระโปรงเนี่ยก็จะเป็นสีน้ำเงินเข้มนะครับ ไม่ใช่เมทัลลิกนะครับ เป็นสีสีน้ำเงินแบบธรรมดานะ part ใสส่วนตาหรือหัวเนี่ยน่าจะเป็นสีเขียวนะ ตัวนี้น่าจะเป็น part ใส ส่วนตา แล้วก็มี part โครงนะครับเนี่ย part โครงใน สำหรับ part โครงในเนี่ย พวกแขนพวกขานะครับ ก็จะเป็นสี ฟ้าใสๆกับสีดำนะครับ สีดำเทาติดกันโครงใน เป็นฟ้าใสกับดำนะ ผมไม่แน่ใจว่าตัวธรรมดาเนี่ย อย่างเช่นตัวสีแดงมันจะเป็นแดงแดงกับเทาอย่างนี้หรือเปล่า หรือว่าแดงกับดำแบบนี้หรือเปล่านะ มันเป็นฟ้าแบบใสๆไม่ใช่ไม่ใช่สีทึบด้วยนะครับ ทำให้โครงในโครงในตัวนี้ก็เลยดูค่อนข้างแปลกนะครับ อันนี้น่าจะเป็นส่วนของกระโปรง แล้วก็ขานะครับ ตัวพวกลวดลายพวกร่องต่างๆเนี่ยคือแบบลึกคมแน่นอนนะครับ สำหรับงานแท้นะ เขา คิว ซี มาดีอยู่แล้ว ตรงนี้น่าจะเป็นส่วนโล่เช่นกันนะครับ เหมือนเขาจะทำ part โล่แยกออกมา โล่ที่เป็นโล่ของคล้ายๆกับฟินิกซ์อะที่ไม่มีหางด้วย คือแผงเยอะมาก ผมยังไม่ได้นับจำนวนแผงเลยนะ แต่แผงเยอะมากจริงๆ คือแบบเต็มกล่อง เต็มกล่องมากเลย นี่ เฮ้ย ตรงนี้สีออกเป็น metallic ด้วยนะ metallic injection นะครับ เพราะว่าถ้าสมมติเราดูเนี่ย มันจะมี ไม่แน่ใจว่าในกล้องเห็นหรือเปล่านะ เนี่ยกับแผงตรงนี้มันจะเป็นรอย เขาเรียกว่าเป็นรอยฉีด metallic นะครับ ซึ่งจะเกิด ได้ชัดนะครับ เห็นได้ชัดสำหรับตัว part ชิ้นส่วนนะครับ ที่เขาฉีดที่เป็นแบบ metallic injection นะครับ ก็จะมี รอยพวกนี้นะครับนอกจากนี้นะครับ ก็จะมีตัวเป็นคล้ายๆกับสายไฟมาให้สองอันนะ ตัวเนี้ยเท่าที่ดูแล้วน่าจะเป็นเป็นส่วนหางนะครับ ซึ่งอยู่ติดกับโล่ของฟีนิกซ์นะครับ ส่วนต่อมา ตัวนี้ ก็เป็น part effect นะครับ ในส่วนของอาวุธนะ แล้วก็มี ท่ออะไรสักอย่างนะครับ เป็นท่อใหญ่เลยเนี่ย part effect อาวุธเป็นขวานนะครับ แล้วก็เป็นชิ้นส่วนโล่นะครับ โล่อีกแล้ว โล่เยอะจริงๆ อ่ามีแผงนี้ มี beam saber นะครับ effect beam saber แล้วก็เป็นส่วนอของคอนะครับ หรือว่าเป็นส่วนของแกนกลางนะของตัวนะ ที่เอาไปประกบกับตัวตัวตัวที่เป็น สี สองสีเมื่อกี้อีกทีหนึ่งนะ ก็สุดท้ายนะครับ ก็นี่เป็นใบเป็นพวกใบประกันอะไรต่างๆนะครับ แล้วก็มี color chart มาให้นะครับ โอเค คือชิ้นส่วนเยอะมากจริงๆ กล่องใหญ่อะกล่องใหญ่เป็นแบบกล่องหนาด้วยนะ ไม่ไม่ได้เป็นกล่องบางเหมือนนิวกันดั้มนะ คือตัวนี้ผมว่าต้องใช้เวลาในการต่อเยอะแน่ๆเลย ผมคิดว่าผมได้ต้องต่อหลายอาทิตย์นะ และในส่วนสุดท้ายที่เราจะมาพรีวิวกันก็จะเป็นส่วนของคู่มือ คู่มือ อาร์ จี นะครับ ก็ปกติแล้วเป็นเล่มนะครับ แล้วก็ตัวนี้เล่มค่อนข้างหนาเลย อย่างเห็นได้ชัด ผมยกตัวอย่างตัวไหนดี เอาตัวอย่างเอาของ Red Frame อ่ะ อ่ะของ Red Frame มา ดูอ่ะ คือคือความหนาประมาณสองเท่าของเล่มปกติ ในกล้องอาจจะดูไม่ค่อยเห็นเท่าไหร่นะ แต่ว่าแต่ว่าจริงๆคือมันมันมันหนาเป็นสองเท่าของตัว Red Frame เลย แล้วก็ หน้าปกนะครับ หน้าปกของตัวเล่ม ไม่ได้อ่าก็เป็นรูปรูปยูนิคอร์นแหละแต่เป็นเป็นแบบเป็นรูปโครงร่างนะครับไม่แน่ใจเห็นปะอ่านี่นี่ ตัวนี้เป็นโลโก้ฟ้าเลยนะครับ เพราะว่าตัวนี้น่าจะออกมาหลังๆแล้วล่ะ ในปีหนึ่งเก้าสองศูนย์นะผมจำปีไม่ได้ชัดเจนนะ ผมจำปีไม่ได้ชัดเจนนะ แต่ว่าออกหลังๆแล้วล่ะ โอเค มาดูที่แผง นี่นี่นี่จำนวนแผง หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้า ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้า ยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปด ยี่สิบเก้า สาม สามสิบ สามสิบกว่าแผง อันนี้นับแผงเล็กๆนะ คือแบบโห จำนวนแผงคือเยอะมากจริงๆนะครับ สามสิบแผง แต่มีชิ้นส่วนไม่ได้ใช้เยอะอยู่นะเนี่ย ไม่แน่ใจว่าชิ้นส่วนที่เราไม่ได้ใช้เนี่ยเอาไป ทำอย่างอื่นได้หรือเปล่านะครับ โอเค การประกอบนะครับ ก็เหมือนปกติเลย ต่อเท้าก่อน ต่อตัวขึ้นไปนะครับ นี่ตัวนี้มีแพ็คหลังนะครับ เป็นปีก เป็น เป็นโล่ของฟีนิกซ์นะครับ คู่มือการต่อคือ คือ คือเยอะมากๆ ดู จำนวนหน้าก็เยอะนะครับ แล้วก็ decal จุดติด decal เยอะนะครับเนี่ย แล้วก็จุดติด decal มีสองหน้านะครับ ในส่วนของพวกอาวุธเสริมนะครับ part เสริมตรงเนี้ยสองหน้า ทุกทีเราเห็นแค่หน้าเดียวใช่ไหมตัวนี้สองหน้าเลยนะครับ ก็สำหรับคู่มือต่อนะครับ ก็น่าจะประมาณนี้นะครับ โอเคสำหรับตัวนี้นะครับ พรีวิวแกะกล่องของตัว Gundam Base Limited Unicorn Gundam Perfectibility นะครับ ก็น่าจะมีประมาณนี้นะครับ ก็ตัวนี้เป็นตัวต่อไปที่ผมต่อนะครับ เพราะว่า จริงๆมีอีกตัวหนึ่งคือตัว Gold Frame นะครับ แต่ว่าผมคิดว่ายังจะยังไม่ต่อตัวนั้นครับ เพราะผมเพิ่งต่อ Red Frame ไปนะ มันใกล้กันเกินไปอ่ะ เดี๋ยวต่อตัวนี้ก่อนแล้วค่อยไปต่อ Gold Frame แล้วกัน ก็ติดตามดูกันได้นะครับ ตอนที่มันต่อเสร็จแล้วนะว่าเป็นยังไงนะสำหรับคลิปนี้นะครับได้มีเพียงเท่านี้นะครับ ถ้าคุณถูกใจคลิปของผมนะ ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe channel ผมด้วยนะครับ ผมก็มีคอนเทนต์ดีๆอย่างเงี้ยพูดคุยกับคุณเรื่อยๆครับ กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อไม่พลาดคอนเทนต์ใหม่ๆนะครับ แล้วก็พบกันใหม่ในคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ